น้องโอเริ่มปฏิบัติการทวงคืนบัลลังก์ครับจดจำทุกความเจ็บปวดครับพร้อมเก็บทุกคนที่ขวางหน้านิโคคานิโลคือด่านแรกของน้องโอนะครับที่จะไปพิชิตแชมป์โลกคืนถ้าถามว่าง่ายแค่ไหนนะครับนิโคเองก็อยู่ใน ranking อันดับ5นะครับของมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทที่น้องโออยู่ซึ่งโจนาธานแฮกเกอร์ตี้คือแชมป์เนาะก็จะมีนิโคมีเลียมมีเสมาเพชรมีฟิลิเป้โลโบซึ่งนิโคมาใหม่นะครับชกในรายการ ONE 2ครั้งและก็ได้เข้ามาใน ONE ใหญ่เลยซึ่งบทพิสูจน์แรกของเขานั่นก็คือน้องโอเลยนะครับเขาจะสร้างดาราคนใหม่เป็นนิโคคาริโลหรือเปล่าหรือว่าน้องโอนะครับจะกลับกลายมาเป็นเจ้าตำนานเหมือนเดิมพูดถึงนิโคกันก่อนนะครับนิโคเนี่ยอายุ 25 ปีนะครับชกมวยแบบมาตรฐานชกมวยแบบบันทึกสถิติมาจริงๆจังเนี่ยประมาณสัก 29 ครั้งครับใน 29 ครั้งเนี่ยเขาชนะ 25 แพ้ 3 แล้วก็เสมอ 1 นะครับถือว่าฟอร์มโคตรดีเลยครับสำหรับนิโคคาริโลและด้วยฟอร์มประมาณนี้นะครับเขาถือว่าประสบความสำเร็จเร็วมากๆด้วยการคว้าแชมป์มวยไทยมาครองได้ถึง 4 สถาบันครับได้แก่แชมป์มวยไทยของทวีปยุโรปแชมป์โลกมวยไทย WBC แชมป์โลกมวยไทย ISKA แชมป์โลกมวยไทย WMO ครับผมว่าจุดนี้ก็คือจุดที่การันตีได้แล้วว่าเขานั้นดีกรีพอที่จะสู้กับน้องโอได้อย่างแน่นอนส่วนฟอร์มใน ONE ที่หลายคนได้เห็นก็เขาชนะน็อกเมืองไทยนะครับด้วยศอกแล้วก็มีชนะน็อกฟากันคาราแบกครับนี่คือฟอร์มในไทยฟอร์มใน ONE ที่หลายคนได้ดูกันก็อาจจะยังไม่ได้เยอะไฟนะครับแต่ว่าเป็นไฟที่สามารถชนะเมืองไทยได้นั้นทำให้เห็นว่าเขาเหนือกว่าเมืองไทยในทุกรูปแบบครับไฟนี้หลายคนอาจมองว่าเป็นไฟที่จัดมาเป็นบทพิสูจน์ด่านหินสำหรับน้องโอนะครับเพราะว่าถ้าให้ผมมองจริงๆอ่ะนิโคแพ้น้องโอก็น่าจะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าอายุยังน้อยอายุ25 ปีเท่านั้นเองคือถ้าแพ้น้องโอแบบอาจจะไม่ได้แพ้ขาดนะครับหรือว่าแม้กระทั่งแพ้น็อกนิโคก็ยังจะสามารถโลดแล่นอยู่บนเวทีแห่งนี้ได้อีกหลายไฟพอสมควรแต่น้องโอนะครับน้องโอหากแพ้ไฟนี้ถ้าแพ้แบบดุเดือดเลือดพล่านแพ้แบบสูสีอันนี้ก็น่าจะยังอยู่ได้แต่ถ้าหากว่าน้องโอแพ้แบบหมดรูปในไฟนี้นะครับน้องโอก็น่าจะหมดสิทธิ์ชิงแชมป์เส้นนี้คืนได้อย่างแน่นอนถือว่าเป็นบทพิสูจน์ด่านหินด่านสำคัญสำหรับน้องโอของเราครับเพราะว่าถ้าเทียบเรื่องอายุเนาะน้องโอก็ตอนนี้ก็อายุ 37 ปีแล้วก็หลังๆเนี่ยน้องโอมีอาการป่วยนะครับโดยไฟล่าสุดของเขาตั้งแต่แพ้น็อกให้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้มาก็ไม่ได้ชกเลยเหมือนมีแว่วๆว่าจะชกเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ชกนะครับคือถ้าถามฟอร์มน้องโอแย่ไม่ได้แย่ฟอร์มน้องโอก็ชนะต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับก็มาแพ้ตัวเดียวนี่แหละมาแพ้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็คือจะมองโบน้องโอไปเลยหรือเปล่าแต่ว่าด้วยเรื่องของวัยที่อายุ 37 ปีแล้วนะครับก็ไม่ได้น้อยๆในรายการ ONE Championship นะครับถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่โคตรใหญ่ๆโคตรสุดๆเหมือนกันใน ONE นะครับถือว่าอายุเยอะแล้วคนอื่นก็มีประมาณสัก37เหมือนกันนี่แหละที่อยู่ใน ONE นะครับเป็นนักชกต่างชาติเพราะฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจให้น้องโอแน่นอนเราชาวไทยก็ต้องเชียร์คนไทยครับแต่ว่าเป็นไฟที่ยากอย่างแน่นอนถามว่าจัดมาฆ่าไหมก็มองว่าฆ่าไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นบทพิสูจน์ที่โคตรหินนะครับสำหรับน้องโอฮาม่ามวยไทยเพราะว่าเขาประมาทไม่ได้เขาแพ้ไม่ได้แล้วนะครับเขาต้องชนะอย่างเดียวเพื่อที่จะไปทวงบัลลังก์แชมป์โลกครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับก้าวไปสู่ 50,000 Subscribe ภายในปีนี้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับข่าว ONE Championship กดติดตามเอาไว้เลยที่สถานีมวยไทย